และสำหรับโค้งสุดท้ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในฐานะผู้นำสหรัฐ จากนี้ไปก็เหลืออีก 12 วันนะคะ ก่อนที่โจไบเดนจะสาบานตนรับตำแหน่ง 20 มกราคม ก็น่าจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่เต็มไปด้วยวิกฤตค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เขาออกมาพูดกระตุ้นให้คนไปชุมนุมที่อาคารรัฐสภา แล้วทำให้เกิดเหตุจลาจล วันถัดมาก็คือวันนี้ตามเวลาในประเทศไทย โดนัลด์ทรัมป์ก็ออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอสั้นๆนะคะ ยาว 2 นาทีครึ่ง เผยแพร่ทาง Twitter ออกมาประณามผู้ก่อเหตุประท้วงว่าทำการที่ไม่เหมาะสมนะคะ และอีกด้านหนึ่งก็น่าจะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เขายอมรับว่าพ่ายแพ้การเลือกตั้ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แสดงความยินดีโดยตรงต่อโจไบเดนค่ะ
I would like to begin by addressing the heinous attack on the United States Capitol. Like all Americans, I am outraged by the violence, lawlessness, and mayhem. I immediately deployed the National Guard and federal law enforcement to secure the building and expel the intruders. America is and must always be a nation of law and order. The demonstrators who infiltrated the Capitol have defiled the seat of American democracy. To those who engaged in the acts of violence and destruction, you do not represent our country. And to those who broke the law, you will pay. We have just been through an intense election and emotions are high. But now tempers must be cooled and calm restored. Now Congress has certified the results. A new administration will be inaugurated on January 20th. My focus now turns to ensuring a smooth, orderly, and seamless transition of power. This moment calls for healing and reconciliation.
วันนี้พูดว่าถึงเวลาต้องสมานฉันท์และปรองดองกันในประเทศ แต่เนื้อหาที่ทรัมป์สื่อสารเมื่อวานนี้ตอนที่พูดกับกลุ่มผู้สนับสนุนเขาและให้ไปที่สภาคองเกรสไปที่อาคารรัฐสภา ดูแล้วพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะคะ เมื่อวานนี้เขาก็บอกว่าคนที่ประท้วงจะต้องแสดงความแข็งแกร่ง และจะต้องไปกดดันสสและสวเพื่อไม่ให้รับรองโจไบเดนเป็นประธานาธิบดี และในช่วงเวลาที่เกิดเหตุจลาจลสื่อมวลชนพร้อมๆกับสสสวที่อยู่ในอาคารรัฐสภาก็บอกว่าถึงเวลาแล้วที่ทรัมป์จะต้องออกไปสื่อสารกับบรรดาผู้ที่ไปร่วมชุมนุมว่าให้หยุดการกระทำที่ไปบุกอาคารรัฐสภาได้แล้ว แต่ทรัมป์ก็ไม่ได้ออกมาสื่อสารโดยตรง หลังจากนั้นถึงจะมีคลิปวิดีโอนี้ออกมานะคะ พูดสั้นๆ แถมยังชมผู้ที่ไปประท้วงด้วยว่าพวกคุณพิเศษมากและผมรักพวกคุณค่ะ
We have to have peace. So go home. We love you. You're very special. You've seen what happens. You see the way others are treated that are so bad and so evil. I know how you feel. But go home and go home in peace.
ที่สื่อสารกับคนที่ไปสนับสนุนเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาที่เกิดเหตุโกลาหลว่าพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ผมรักเป็นคนพิเศษ แต่ก็ขอให้กลับบ้าน ท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาแบบนี้หมายความว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงสำหรับเมื่อวานนี้และวันนี้นะคะทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แต่ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าขณะนี้เป็นช่วงเวลาวิกฤตของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์หลังจากเกิดเหตุจลาจลมีรัฐมนตรีลาออกไปแล้ว2คนก็คือรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ อีกด้านหนึ่งก็เห็นแรงกดดันมากขึ้นค่ะจากประธานสภาซึ่งเป็นสมาชิกพรรคเดโมแครตก็คือแนนซี่เปโลซีที่ระบุว่าควรจะต้องถอดถอนโดนัลด์ทรัมป์ออกจากความเป็นประธานาธิบดีและหมายความว่าก็ต้องร้องขอ ความเห็นพ้องต้องกันจากไมค์เพนส์รองประธานาธิบดีด้วยที่จะต้องเห็นด้วยว่าจะเดินหน้าเพื่อถอดถอนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เป็นแรงกดดันที่ออกมาจากแนนซี่เปโลซีค่ะ
President has committed an unspeakable assault on our nation and our people. I join the Senate Democratic leader in calling on the Vice President to remove this president by immediately invoking the 25th Amendment. If the Vice President and the Cabinet do not act, the Congress may be prepared to move forward with impeachment.
ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าขณะนี้แรงกดดันไปอยู่ที่ไมค์เพนส์รองประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งที่จริงในช่วงเวลาที่เกิดเหตุจลาจลเขาก็ถือว่าได้ตัดสินใจที่ไม่ลงรอยกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ไปแล้ว เพราะว่าก็ตัดสินใจเดินหน้าเปิดประชุมร่วม2สภานำไปสู่การนับคะแนนและนำไปสู่การรับรองโจไบเดนเป็นประธานาธิบดีในที่สุด เพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดการประชุมประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พยายามร้องขอไมค์เพนส์ไม่ให้เดินหน้าจัดการประชุม ขณะนี้แรงกดดันจึงยังอยู่ที่ไมค์เพนส์นะคะ เพราะว่าเมื่อแนนซี่เปโลซีออกมาพูดแบบนี้ก็หมายความว่าอาจจะต้องการกดดันให้ไมค์เพนส์เห็นด้วยที่จะใช้ 25th Amendment หรือว่ามาตราพิเศษมาตราที่ 25 เพื่อที่จะปลดผู้นำสหรัฐ แล้วเปิดทางให้รองประธานาธิบดีขึ้นทำหน้าที่แทน ในสถานการณ์ที่พบว่าอาจจะมีสภาพจิตไม่ปกติ ก็เป็นทางเลือกที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นแรงกดดัน อีกด้านหนึ่งก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาจากโจไบเดนนะคะประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกตั้ง ถึงแม้จะไม่ได้กล่าวโจมตีหรือว่าเอ่ยชื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยตรง แต่เขาก็ออกมาประณามว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเหตุจลาจลถือว่าเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และเป็นการทำลายคุณค่าสูงสุดของสหรัฐอเมริกาค่ะ
Yesterday, in my view, one of the darkest days in the history of our nation. An unprecedented assault on our democracy. An assault literally on the citadel of liberty and the United States Capitol itself. An assault on the rule of law. An assault on the most sacred of American undertakings, ratifying the will of the people in choosing the leadership of their government. All of us here grieve the loss of life, grieve the desecration of the people's house.
แต่ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พูดออกมาแล้วก็คือจะเกิดการสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคมนะคะ และก็มีข่าวออกมาว่าผู้นำสหรัฐบอกว่าจะย้ายออกจากทำเนียบขาวในวันที่ 19 มกราคมค่ะ แต่ว่าจากนี้ไปจนไปถึงวันที่ 20 มกราคมก็คงจะต้องติดตามถึงการใช้อำนาจของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงว่าจะใช้อำนาจในการอภัยโทษให้ตัวเองหรือไม่นะคะ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ยังถือว่ามีอำนาจที่จะทำได้ในฐานะที่เป็นผู้นำสหรัฐค่ะ